สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกับป้าแอลอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแอลจะนำเสนอหอยทอดนะคะ แต่ว่าวันนี้คนที่ทำจะเป็นคุณพ่อนะคะ อยากโชว์ฝีมือให้ลูกๆทานนะคะ เรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่ง แป้งเท้ายายม่อมนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม ตัวที่สอง แป้งข้าวเจ้านะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม ตัวที่สาม แป้งข้าวโพดนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม ตัวที่สี่นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้ใช้ครึ่งหนึ่งเลย ห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ผงฟูนั่นเอง และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการจะเป็นยังไงนะคะ อ่า ต่อไปเราก็เอาแป้งมาเทรวมกันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนจนแป้งเข้ากันดีนะคะ อ่า ทีนี้เราจะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราจะใช้ไข่สองฟองนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมน้ำลงไป น้ำนี่ค่อยๆผสมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปแล้วเราจะแก้ยากนะคะ พอเราคนแป้งไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าแป้งมันนวลแล้วนะคะ ให้ผสมเกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนที่สองมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็คือหอยแมลงภู่ของเรานะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ ถั่วงอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรก ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ตั้งให้น้ำมันร้อนนะคะ เกลี่ยน้ำมันไปให้ทั่วๆกระทะนะคะ
พักน้ำมันไว้ข้างๆนี่กระทะต้องเอียงนิดหน่อย
คุณพ่อบอกว่ากระทะต้องเอียงนิดหน่อยนะคะพักน้ำมันไว้ด้านข้าง
เพื่อ
เราก็เตรียมหอยนะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ วิธีการนี้จะทำให้เราทอดหอยได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ หอยเยอะมากเลย กินกันอร่อยเลยนะคะ เราก็มาเช็คแป้งกันนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า ตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็มาเทใส่กระทะเลยค่ะ
รีไฟไหม
ดีแล้ว
มันจะก็ดับเลยป่ะติดอยู่ป่ะ
ไม่มีเลยนะ
ไฟมันดับ
พอเริ่มร้อนนะคะ รู้สึกว่ามันจะกรอบแล้วก็พลิกนะคะ พลิกกลับไปกลับมาจนกระทั่งรู้สึกว่ามันกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาหอยมาคลุกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มันเริ่มกรอบแล้วเห็นไหมคะ น่ากินมากเลย
อ้าว
อันนี้ก็เริ่มกรอบมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมพริกไทย ใส่ถั่วงอก ปรุงรสด้วยน้ำส้มนิดหน่อย ซอสปรุงรสอีกนิดนึง แล้วก็เอามาคลุกด้วยกันนะคะ
จานมาใส่ อ๋อ
แล้วเราก็เอาต้นหอมผักชีนะคะ มาใส่นิดนึง แดแด เสร็จแล้วนะคะ ออกมาสวยงามน่าทานมาก เราจะทานกับซอสที่อร่อยที่สุดนะคะ ก็คือซอสศรีราชานะคะ อัตราส่วนผสมของซอสก็คือ สามต่อหนึ่งนะคะ เอ่อ ซอสศรีราชาสามส่วน แล้วก็ ซอสน้ำจิ้มไก่อีกหนึ่งส่วนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ